พื้นที่ลุ่มน้ำเพชรบุรีมีความหลากหลายด้วยทรัพยากรธรรมชาติอันเป็นต้นกำเนิดของสายน้ำที่อยู่ที่เขาพะเนินทุ่งหนึ่งในขุนเขาเขตแดนไทยพม่า ความอุดมสมบูรณ์แต่อดีตสร้างชีวิตให้อาชีพมาตราบถึงปัจจุบัน วันนี้ที่นี่กำลังเปลี่ยนไปเป็นเมืองท่องเที่ยวที่สำคัญอีกแห่งหนึ่ง หลายครั้งที่ทั้งลุ่มน้ำใหญ่และลุ่มน้ำสาขา ที่กรมทรัพยากรน้ำได้เข้าไปจัดการเก็บข้อมูลจะพบว่า แม้จะเป็นพื้นที่สั้นระหว่างเทือกเขากับทะเลโดยไม่มีอ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่แต่การปรับตัวของประชาชนส่วนใหญ่ก็ยังเลือกใช้ทรัพยากรและประกอบอาชีพได้อย่างเหมาะสมตลอดมา ถึงวันนี้การขยายตัวรับกับเมืองท่องเที่ยวด้วยวิธีการจัดการแผนใหม่ ทำให้ประชาชนโดยเฉพาะที่มีอาชีพเกษตรกรได้ปรับแผนวิถีชีวิตและวิชาชีพได้ทัน
ก็รู้สึกว่าทำกินง่ายขึ้น เดี๋ยวนี้สบาย
แผนยุทธศาสตร์การบริหารจัดการน้ำของรัฐบาลเมื่อถูกถ่ายทอดสู่การปฏิบัติในระดับกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม แนวทางต่อไป กรมทรัพยากรน้ำก็จะบูรณาการแผนยุทธศาสตร์กับประชาชนแต่ละลุ่มน้ำเพื่อขยายผลทำงานร่วมกันต่อไป เมื่อถึงเวลานั้นคำตอบจากลุ่มน้ำก็จะตรงกับความต้องการของประชาชน ร่วมคิดร่วมจัดการร่วมบริหารลุ่มน้ำคือคำตอบจากคนลุ่มน้ำ กรมทรัพยากรน้ำกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม